สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญนำภาพที่ประทับใจมาฝากเพื่อนๆ ในวันเวียนเทียนเข้าพรรษาค่ะ ขอบคุณที่ยังคิดถึงยายเพ็ญอยู่ ยายเพ็ญก็คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนตลอดค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม และให้กำลังใจยายเพ็ญตลอดมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ